สวัสดีทุกคนนะผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เปิดจอ รอรีแล้วเราอยู่กับ Jeff Satur ของขวัญปีใหม่ Golden Night ปกติก็อาจจะไม่ได้แบบมา react เพลงบ่อยๆนะ แต่เพลงเนี้ยรู้ไหมว่ามันโดนตกจาก TikTok จากทอนแบบเหมือนเคยเลยเหมือนเคย ต้องดูแบบอันนี้แล้วแหละ เพลงเต็มแล้วแหละเรามาฟังเพลงเต็มดู MV กันดีกว่าทุกคนว่ามันจะเป็นยังไง หุยตื่นเต้นจังเลยจ้า Every year they say it's my snow. Ooh, but to me it's just a miracle. เดี๋ยวขออีกทีนะ เมื่อกี้ไม่ได้ไปของมัน ทุกๆปี หรือหิมะจะตก It's my snow. But to me สำหรับฉัน it's just a miracle. โอเค พี่สาวอ่ะ
ในคืนข้ามปี
อ่า
ฤดูกาลหนาวนานๆมีสักที
โอเค
หนาวก็ดีแต่ที่ไม่ดีคือมันคิดถึงแต่เธอ ก็แค่อยากเจอ แค่คิดถึงเราในปีนั้นผ่านไปหลายปี ฉันยังจมกับรักที่ผูกวนที่นี้
โอ้ สวยมาก
ร้านที่เคยฉลองยังอยู่ที่เดิมเพียงแค่ ขาดเธอ สิ่งที่ต้องเจอ น้ำตาก่อนเที่ยงคืนในปีนี้ รักเขา ปีกี่ปีก็ยังไม่เคยเจอเขา
รู้เลย แป๊บหนึ่งรู้แล้ว นี่ ฉันก็มีจ้ะ เธอไม่ได้มีคนเดียวนะพี่เจนิส นี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งกูหาองศาฉีดก่อนมา เอาใหม่มาเราพร้อมกันหิมะเราตกพร้อมกันนะ
ก่อนเที่ยงคืนในปีนี้ รักเขา ปีกี่ปีก็ยังไม่เคยเจอเขา เลย ปีทั้งปียังคิดถึงเธอ
ปีกี่ปีเลยจึงคอย อุ้ยแต่น่ารักมากเลยอะ
อยากจะได้ของขวัญในปีใหม่ เป็น นเก่าได้ไหมเธอคืนกลับมา Trying to tell myself กันแล้วที่จะไม่คิดถึงเธอ
คือกลับมาแล้วจากไอ้นี่ เมื่อก่อนพากันเป็น
Time and time สุดท้ายก็ยังคิดถึงแต่เธอ ยังเฝ้าอยากเจอ ยังคิดถึงเรา
โอ้ยเลือดออกวะเนี่ยเจ็บอ่ะ
ในปีนั้น เรา เก่า ปีกี่ปีก็ยังไม่เคยเจอ
โอ้
เก่า
โหเจ็บหล่อมาก
เลย ปีทั้งปียังคิดถึงเธอเหมือนเคย
โอ้ย
เคย
โอ้ยแต่ไม่มีเขาแล้วอ่ะใช่ไหม
ปีใหม่ เป็นคนเก่าได้ไหมเธอคืนกลับมา
หิมะเราตกด้วยเราจะได้ซึ้ง นี่เห็นไหม ไม่แต่มันไม่มีเขาแล้วไงไม่ใช่หรอใช่ปะ
ปีกี่ปีก็ยังไม่เคยเจอเขา เลย ปีทั้งปียังคิดถึงเธอเหมือนเคย
โอ้โห
อยากจะได้ของขวัญในปีใหม่ เป็นคนเก่าได้ไหมเธอคืนกลับมา
แล้วก็เธอ Miracle อาจจะเกิดอีกรอบไง ใช่ไหม โอ้ my god โอ้ my god แป๊บนึงอย่าเพิ่งไปไหนนะ อุ้ยชอบภาพนี้มากเลยอะ เอาอย่างเงี้ยก่อนที่จะไปอ่านทุกอย่างหรือว่าอะไรใดๆก็ตามอันนี้ตีความในรูปแบบของตัวเองที่รู้สึกว่า เราอ่ะอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เรารู้สึกเรารักเขามากๆแต่วันนั้นเราอาจจะไม่ได้พร้อมขนาดนั้น บางอย่างเราอยากจะให้ มีใช้เวลาที่ดีกว่านี้ร่วมกัน แต่มันก็ดีที่สุดได้แค่นั้นแล้วจริงๆนะจังหวะนั้น แต่เราก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งเมื่อเราได้มีชีวิตที่ดีขึ้นอ่ะ เราก็ไม่รู้ว่า คนที่จะอยู่ข้างเราจะยังเป็นเขาอยู่หรือเปล่าหรือว่าเราจะอยู่ถึงตอนนั้นด้วยกันหรือเปล่า มันก็เลยเกิดมาเป็นเรื่องราวแบบนี้ป่ะอันนี้ไม่รู้อะหมายถึงว่าใน MV นะครับแต่เพลงดีดีแบบดีมากๆอะชอบแบบชอบฮุกมากๆอะแล้วแบบเขาออกทำออกมาดีมากๆเลยเนาะพี่เจฟอะนี่ชอบความแบบว่า MV อะ MV มันดีอะแล้วมันสื่อสารได้ดีแล้วผมชอบการจบที่แบบว่า จริงๆมันก็แอบปลายเปิดนะเราไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ต่อไปเขาจะเป็นยังไงใช่ปะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรารับรู้ได้คือ อย่างน้อยในวันที่เรารู้สึกว่าเราอาจจะต้อง จากกันไปด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างแต่การกลับมาของเราอ่ะมันคือการกลับมาด้วยอาจจะเรียกว่า miracle ก็ได้ที่ได้เจอกันเหมือนเดิมใช่ไหมแต่ว่า มันก็อาจจะเป็นสิ่งดีๆเราไม่รู้ไงว่าระหว่างทางเขา ห่างกันไปด้วยเหตุผลอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็หวังว่า เราก็ดีใจที่เขาได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง722มีความหมายปะหรือว่าไม่ได้มีความหมายอะไร มันคือการเต้นรำกับแฟนคนเก่าปะ เอ้ยแต่ว่าอย่างหนึ่งมันเลิศเนาะว่า มันทำให้เรา bring back หรือว่าคิดถึงช่วงบรรยากาศแบบว่าทุกคนลองคิดถึงว่าอากาศหนาวๆนะ แล้วเราอยู่ในแบบยืนอยู่ที่จุดหนึ่งแล้วก็เป็นอากาศที่ค่อนข้างหนาว ลมพัดเบาๆอะไรเงี้ยหรือว่าอยู่กลางกองไฟนั่งชิลอยู่อะไรเงี้ยแล้วมันเป็นเพลงนี้มันเป็นเพลงที่เหมาะกับฤดูหนาวจริงๆอ่ะ ก็เจ๋งนะ
มันเคย อยากจะได้ของขวัญในปีใหม่ เป็นคนเก่าได้ไหมเธอคืนกลับมา เรา
ท่อนนี้ดีมากเลย
เก่า ปีกี่ปีก็ยังไม่เคยเจอ
ปีก็ยังไม่เคยเจอเก่า
เก่า
เลย
เลย ปีทั้งปียังคิดถึงเธอเหมื
ปีกี่ปีแต่คิดถึงเธอเหมือนเคย
อนเคย มันเค
เคย
ย อยากจะได้ของขวัญในปีใหม่
อยากจะได้ของขวัญปี ใหม่ เป็นคนเก่าได้ไหมเธอคืนกลับมา
เป็นคนเก่าได้ไหม เธอคืนกลับมา
รู้แล้วเพลงอ่ะมันเหมือนกับเป็นสิ่งที่ทำให้เราให้ความรู้สึกประมาณว่าเทียบกับชีวิตจริงๆของเราอ่ะสำหรับฉันแค่รู้สึกว่า มันไม่ใช่เพลงที่เรารู้สึกโอ๊ยกลับไปหาคนเก่าดีกว่าอะไรเงี้ยแต่เราฟังแล้วเราแค่รู้สึกว่า เราอยู่คนเดียวได้นะตอนฟังอ่ะแล้วเป็นเพลงที่ฟังแล้วเราไม่ได้แบบว่าอยากส่งให้คนเก่าอะไรเงี้ยแต่ว่า ความรู้สึกที่เราได้คือ เราอาจจะนั่งอยู่คนเดียวแล้วหวนคิดถึง บางช่วงเวลาบางความรู้สึกที่ เรารู้สึกว่าเราได้รับจากคนคนหนึ่งในอดีตที่ผ่านมาแล้วมันเป็นความอบอุ่นหัวใจ เหมือนอากาศที่กำลังหนาวข้างนอกเนี่ยแต่ว่าความทรงจำเหล่านี้เนี่ยมันทำให้หัวใจเราอุ่นขึ้นมาบางทีแค่การได้ของขวัญแบบนี้เนี่ยมันก็คงเพียงพอแล้วมั้งสำหรับฤดูหนาวนี้หรือว่าสิ้นปีนี้ของขวัญที่ต้องการได้ อาจจะไม่ต้องเป็นเธอก็ได้เพราะว่าเรารู้สึกว่า เราไม่ได้อยากได้เธอขนาดนั้น แต่เราแค่คิดถึงความรู้สึกเหล่านั้น มากกว่าอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าอย่างน้อยปลายปีนี้ก็ยังมีของขวัญปีใหม่อย่าง Golden Night เป็นสิ่งที่ให้ความอบอุ่นกับหัวใจคิดถึงคนเก่าก็ฟังเพลงอย่างเดียวค่ะจะไปทักหาเขาทำไม อุ้ยมันดีนะเรารู้สึกขอบคุณที่เขาทำเพลงอะไรแบบนี้ดีๆออกมาเนาะแล้วแบบพี่เจฟนี่คือสุดยอดของการทำเพลงจริงๆอ่ะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันทุกคนได้ความรู้สึกแบบไหนบ้างที่ทุกคนได้ฟังได้ดูมาอะไรเงี้ย นอกจากความรู้สึกที่แบบอยากกลับไปหาคนเก่าอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นในใจปะในเพลงนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะถึงแม้แบบตอนดูอาจจะเล่นบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่า มันทัชจริงๆเพลงนี้นะครับ ก็ยังไงก็ประมาณนี้ก็แล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ความรู้สึกของทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมเข้าไปอ่านในคอมเมนต์แล้วก็ไว้ถ้ามีเพลงไหนที่อยากให้ฟังนะผมหรือว่าอยากให้แชร์ react อีกเนี่ยก็แชร์ได้ในคอมเมนต์นะครับผมก็ลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย